ก่อนจะเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ ยังไง พลอย ถูกโยงจับตาความสัมพันธ์กับโต้ง ทูพี หรือจะเป็นรักครั้งใหม่ พลอยต้องถูกโยงจับตาความสัมพันธ์หลังเพจดังลงคำใบ้ถามชาวเน็ต นางเอกหน้ามั่นเขากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์ นักแสดงสาวพลอยเชอร์มานระยะหลังถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์รักๆเลิกๆเป็นพิเศษก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตแอบจับสังเกตเบาๆว่าพลอยเชอร์มาน กับนักแสดงสาวรุ่นน้องคลอดีนอทิตยาเครกที่ระยะหลังทั้งสองคนไม่มีการลงภาพคู่และอินสตาแกรมของคลอดีนยังตั้งเป็นไพรเวทเรียกว่ามีความเอซ่อนอยู่ ล่าสุดพลอยเชอร์มานถูกโยงและจับตาเป็นพิเศษอีกครั้งกับเรื่องความรักเมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ลงข้อมูลสมมติว่า นางเอกหน้ามั่นเขากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์พร้อมกับถามความคิดเห็นว่าจะติดอะไรกันไหมถ้าเป็นเรื่องจริง ซึ่งชาวเน็ตหลังได้อ่านข้อความดังกล่าวต่างเข้ามา ถามไถ่คำใบ้กันเป็นแถวและบางคนก็มีการโปรยคำใบ้เป็นพอชมกับตอทอพะซึ่งคำใบ้ดังกล่าวถูกโยงไปถึงพลอยเชอร์มานกับโต้ง ทูพี เพราะในช่วงระยะหลังมีภาพของพลอยไปร่วมปาร์ตี้กับโต้ง ทูพีบ่อยครั้ง ก็ไม่รู้ว่าความเอะความสมมตินั้นจะเป็นใช่หรือเปล่าต้องรอให้ทั้งสองคนออกมาเปิดใจเองกันดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ